อ่ะอ้าวเจ๊วันนี้ทำอะไรคะ
วันนี้เราจะเพาะเมล็ดพันธุ์นะคะ
อ๋ออ๋อเมล็ดพันธุ์มาแล้วมีอะไรบ้างคะ
มาแล้วค่ะ Green Stella แล้วก็ อ่า หอมห่อ
อ่ะอะไรบ้าง
แล้วก็ Green Oak แล้วก็
โอ้โห
Red Chorus แล้วก็ Red Oak
เอาไหนดูซิ
ค่ะ
โอ้โหอันนี้โอ้โหผักนี้ชอบมากเลยเอ๊ะนี่ที่เจ๊ไปซื้อที่แมคโครนะเนี่ย่จำได้วันนี้ก็เพิ่ง
ชอบมาก ใช ใช่ใช่ใช่
กรอบๆกินกรอบๆโอเคโอเคแล้วอ่ะวันนี้มีอะไรบ้างเนี่ยทำอะไรเนี่ย
วันนี้
อันนี้อะไร
อ่ะฟองน้ำ
อ๋อฟองน้ำอุปกรณ์อ่ะทำอะไรบ้างไหน
นี่เราจะใส่น้ำลงไปนะคะ
อ๋อ อ่ะอ่ะดูซิ ใส่ให้เต็มเหรอคะ
ค่ะ ใส่แล้วค่อยขยำให้ฟองน้ำมันเข้ากับน้ำได้ดี
อ๋อ โอเค อ่า
ต้องค่อยๆใช่
ค่อยๆขยำให้ ให้มันเปียกให้หมดมันเปียกหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะให้มันเปียกให้หมดเลย
โอ้อือฮึ
ต้องให้ฟองน้ำมันอุ้มน้ำ ให้เปียก
โอเค ค่ะ
ทุกอนูเลย
โอ้โหเนี่ยอ่ะ
เพราะ อันนี้อาจจะเป็น เขาเรียกว่ามันจะเป็น
ก็จะมีถาดนะเนี่ย
เพาะ
อันนี้ก็จะเป็นฟองน้ำอันนี้ก็จะเป็นแบบที่เขาจะ อ่าทำไว้ให้เราเราแล้วนะคะอ่าก็จะเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องให้เรา
อ่ะเติมน้ำอีกหน่อย
โอ้โหเจ๊ลงมือทำเองด้วยวันเนี้ย
ค่ะ
ทุกอย่างต้อง
ทุกอย่างต้องเรียนรู้
ใช่ค่ะต้องเรียนรู้มือใหม่กันทั้งนั้น อ่า ดูสิคะอ่าเป็นช่องมองเห็นด้วยด้วยด้วยตาเปล่าเลยนะเนี่ย โอ้โหถาดชอบมากเลยค่ะสีนี้
อืมสีสวย
สวยมากเข้ากับเสื้อเลย <laughs> สวยๆค่ะนี่เห็นไหม
อืม
นี่ก็ใส่น้ำลงไป ขยำขยำให้แบบชุ่มน้ำ
ให้ฟองน้ำมันอุ้มน้ำ เปียกให้ได้มากที่สุด
ดูสิคะ สวยงาม เมล็ดผักเราก็จะเป็นแบบ ที่นิยม
ตอนนี้มีมีห้าสายพันธุ์
มีห้าสายพันธุ์นิยม นี่ที่นิยมกันค่ะ นี่อีกไม่นานค่ะนี่สิ้นเดือนเมษาเนี่ยเจ๊ก็จะมีผักที่แบบ ไปเที่ยวกลับมาแล้วให้ผักโต ได้ยินข่าวว่าทำเสร็จแล้วก็จะไปเที่ยวเนี่ยไม่ต้องดูแล ให้ยากเลย
ไม่ต้องดูยาก <coughs>
นี่ เจ๊ของเรานี่สุดยอดเลย นี่ ทำคิดอยากทำปุ๊บ อ่ะของมาเลยค่ะของมาเลย
ทำเลยค่ะ
นี่เห็นไหมคะ อืม
ไม่ต้องรอ
อืม ห้าสายพันธุ์ อึ๊บ ทำไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวชิน ยากเฉพาะครั้งแรก
มันก็ไม่ยากเท่าไหร่
แดดอ่อนๆค่ะวันนี้เนี่ยหลังบ้าน
เมื่อสักครู่เมื่อสักครู่ใหญ่ๆฝนลง
เนี่ยเล็งไว้แล้ว ฝนตกลิ้นค่ะ
อืม
นิดเดียว <chuckles>
นิดเดียว
นี่กล่อง โอ้ยังไม่ถ่าย ยังไม่เดินไปดูกล่อง กล่องเยอะมากค่ะ สั่งปุ๊บมาปั๊บ ไม่ต้องหายาก ทีมงานเจ๊มีเยอะ
รู้จักคนเยอะค่ะ
อ่ารู้จักคนเยอะค่ะ ขายอาหารทะเล เพราะที่นี่ก็ทำยำ พวกยำทะเล นี่ โอเค ชุ่มแล้ว โอเคแล้ว แป๊บไป โอเคแล้วชุ่มแล้วค่ะเจ๊ ไปไปดูกล่องเรา
โอเค
เอาไว้นี่ก่อนค่ะตรงนั้นเต็ม
เหรอ โอเค
นี่ โน่นค่ะ กล่องที่เจาะแล้ว อันนี้ก็เป็นทีมงานคุณภาพ นี่ทีมงานคุณภาพนะคะ ดูสิคะ โอ้โห นี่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  เล็กมาก นี่ นี่ มาดูกัน นี่ผักเขียวมาก นี่ค่ะ โอ้โห กี่กล่องคะเนี่ย ดูสิ
เยอะค่ะ
ที่สุดนี่เห็นไหมคะ อ่า แล้วก็จะมีปลูกมะเขือเทศ เจ๊ก็จะปลูกมะเขือเทศ เพราะที่นี่ตำส้มตำอ่า
ใช่แล้วค่ะ
มีมะเขือเทศ
มะละกอก็ปลูกแล้ว
ใช่ จะปลูกมะเขือเทศเนี่ยแหละ อ่ะ กล่องที่เหลือ นี่ ที่สุดค่ะ ทีมงานคุณภาพ โอ้โห นี่กำลังลงเมล็ดผัก อ่า มาแล้ว มาแล้ว อ่า ก็จะยากนิดนึงค่ะ นี่ จิ้ม เขาเรียกด้านหัวหรือเปล่า จิ้มลงไป จิ้ม นี่ค่ะ นี่
เหรอ
ทำอะไรคะคุณพี่ <laughs> สุดหล่อ ประจำบ้าน <chuckles> นี่
ไข่ดาวนำยืมเนาะ
<coughs> ทำงานแล้วก็ขายของค่ะ อืม สั่งงานอยู่หลังบ้าน อืม ชิลมาก อา อันนี้ถาดนี้ก็พี่ชายทำค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเจ๊เราก็จะทำต่อ <coughs> เล็กนิดเดียว นี่ นี่ฝีมือ
อันนี้คือคือคลิปที่สอง
อ่ะ คลิปที่สอง
คลิปที่สอง
ได้วัดดิ
<laughs> คลิปที่สองหลังจากเราเตรียมกล่องโฟมเสร็จแล้ว
ค่ะ
แล้วเราก็ตอนนี้
อืม
คลิปที่สองนี้คือมาเพาะ เพาะเมล็ดพันธุ์ แล้วคลิปต่อไปคลิปที่สามคงเอาลงกล่องเนาะ
อา พอเสร็จก็จะลงกล่องนู่นแหละค่ะ อ่า ตอนแรกว่าจะหาอะไรมาปิดก็เอาลงกล่องดีกว่า นี่ ลงเสร็จปุ๊บนี่ล็อตแรกเนี่ยก็จะหลายต้นอยู่ กี่ต้นคะประมาณ คุณคะ
ร้อย
เป็นน่าจะร้อยอยู่ล็อตแรก เออ ก็โอเค โอเค
อืมอืม
อืม ร้อย ร้อย ร้อยต้น
เก้าสิบหกคูณสอง
<chuckles> พอค่ะ กล่องพอ ปุ๋ยเตรียมพร้อมแล้ว แล้วก็สแลนก็มาแล้วค่ะ เพราะว่าจะกางสแลนด้วย เพราะว่าแดดร้อนมาก ทีเนี้ย อ่า เหลือไม้ยูคาค่ะ อ่า พี่ชายก็จะเอาไม้ยูคามาให้ ให้เรากางสแลน ก็สมบูรณ์ เสร็จสมบูรณ์ สิบห้า วัน เราค่อยลงกล่องเนี้ย เราก็จะเพาะพันธุ์เมล็ดนี้ก่อน นี่ รายละเอียดมันอยู่ที่ตรงเนี้ยค่ะ มันก็จะใช้เวลาหน่อย อ่า แต่ถ้าเกิดเราได้ลงกล่องแล้ว อ่า แป๊บเดียว อืม มีผักเขียวๆขึ้นเต็มไปหมดเลย นี่ นี่แหละอืม
พี่
อยู่หลังบ้าน อ่า หลังบ้านเราสอง นี่ปลูกกระดิน พริก <chuckles> ส่วนหลังบ้าน ตรงนี้เราก็จะเอามะเขือเทศปลูกตรงนี้แหละ ปลูกใส่ อ่า ปุ๋ยเหมือนกัน ปุ๋ยน้ำเหมือนกัน มะเขือเทศก็จะทำราวให้เขาเลื้อย เลื้อยขึ้นเนี่ย เป็นกำแพง นี่ มะเขือเทศก็ขายส้มตำที่นี่ก็ต้องใช้เยอะ อ่ะ ลองปลูกดู อืม อ่า อีกนิดค่ะ นี่ เห็นถาดเล็กๆ อย่างเงี้ย โห ไม่ ไม่ ไม่ใช่น้อยๆนะ เล็กแค่ไหน นี่
เล็กพริกขี้หนูไง
ไม้จิ้มฟันเนี่ยใหญ่กว่า นี่ นี่ใส่แว่นด้วยนะเนี่ย ใส่แว่นด้วยนะเนี่ย <laughs> พี่ชายเรา <laughs> นี่แหละคนที่จะทำต่อต่อไป คนที่จะลงมือทำนะ อ่า กางสแลน แล้วก็ดูแลผัก นี่ครับ
มันลงแห้งว่ะ
พี่ชายสุดสวยครับ
เกือบแล้ว
อืม มือใหม่ มือใหม่ค่ะ อ่า เรียนรู้กันไปเรื่อยๆ
โอ้
โอ๊ย
<laughs> ขำขำขำ
เอาเลยที่ละ
นี่ขำ อา ใจเย็น ๆ ค่ะ ค่อย ๆ อา ค่อย ๆ นี
เอาลอง่เบิ่ง
อาลองดู ลองดู ลองดู ทำไป
เนี่ย ตกคือกัน อืม น้อยแรงเว้ย
<chuckles>
โอ้มันแตกต่างอยู่
นี่แหละมันยากแค่ตรงเนี้ย แต่ถ้า ถ้าผักขึ้นแล้วเขียว ๆ เนี่ยจะมีความสุขมาก ขอบอก นี่ นี่
เอออยากได้
อะฮะ โอเค นี่ มา ก็ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวทำคลิป ที่สามต่อ โอเคนะคะ บ๊ายบาย